ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีมารยาท
เออ
เฮ้ยทำหน้าเบ่งได้แบบสุดจริง
เออเออ ทำเสียงแล้วเออ
มันมันต้องเบ่งเยอะเพราะว่ามันอุดย้วยอยู่หรือเปล่านั่งทับไปอยู่อะ
เออ เออเออ
ๆมาดูหน้าน้องเบ่ง
อุ้ยอุ้ยฉี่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉี่ละฉี่ละสุดละสุดละ
อ๋อสุดแล้วมีสั่นเหรอ
อ่าใช่
ก็มีเสด็จเสด็จนิดนึง
ถ้าสุดแล้วจะฉี่เออเออ
อ่า
เออ
นี่โอเคโอเค
ไปสังเกตตัวเองดูอ่ะเออเสร็จจะฉี่
เออ
นั่งดูทั้งบ้านเลย
เปล่า
เออ
เออ
เปาบอกมองทุกทุกสายตามองมาที่เปา
อ่าอ่าอ่า
เนี่
ขี้ไม่
โอเค
ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออเออเออ
ออกเลย อุ้ยเสด็จเสด็จเสด็จน้ำ
อ่ะ
เออ
นี่ไง
ป๊า
คือเสร็จแล้วเรียกไปล้างได้
อ่ะกินอีกนิดนึงอ่ะ
หมดยังอ่ะยังอีกยังยังยัง
เขายังเบ่งอยู่เลยแม่
ยังเป็นอยู่เลยอ่ะ
ยังได้อยู่
โอ้
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
โอ
โอ้
โอ้ยเออ
โอ้
จากเขายืนมาไหมอ่ะ
เออป๊าป๊า
โอ้
เออป๊าป๊าไป
เสื้อเสร็จ
พี่เรียกพ่อ
ป๊าป๊าแปลว่าพ่อนะลูกไม่ได้แปลว่าขี้
เขายังอื้ออยู่อย่าเพิ่งให้เขากินสิ เดี๋ยวเด้
โอ้ยอืม
โอ้ โหมันแข็งแล้วลูกเนาะ
อือ
พานางไปดูสวนสัตว์บ่อยนางไปเรียนแบบคิงคอง
นี่คือ ไม่ละ
เออ
โอ้ยติดคอเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่ตอนเวลาเบ่งปั๊บลมมันจะมันจะออกมาด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกิน ไม่เป็นไรนะเวลากินมันก็ไม่เอ้ยเวลา นี่มันเมื่อไม่ได้อื้อแข็งนะแต่ว่ามันก็จะแบบเบ่งเวลาแบบไม่ได้อื้อวันหนึ่งก็จะต้องอย่างนี้
หน้าเมื่อกี้คือคือเท่าแขนแล้ว
เปล่าจ้า
กินนั่งกินอะไรอ่ะทิพย์
นม
หูรูดเขายังเล็กอยู่
เปล่าเปล่า
อันนั้นต้องเบ่งขนาดนึง
เปล่าเปล่า